แชมป์มวยเขมรเจ้าของเข็มขัด2เส้นชกคู่เอกกับนักมวยไทยโดนนักมวยไทยเตะแขนหักอีกแล้ว ครับในรายการมวยของกัมพูชาที่มีชื่อรายการว่ามวยเขมรคาราบาวชิงเงินล้านชกกันไปเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาของประเทศกัมพูชานะครับซึ่งไฮไลท์มันอยู่ที่คู่เอกครับเป็นการพบกันระหว่างแชมป์มวยกุนขแมร์ความภาคภูมิใจของชาวกัมพูชาอย่างลีจำเริญนะครับพบกับแสนศักดิ์เงินสิทธิ์หอมไกลแอดต้องบอกตามตรงนะครับว่าแอดไม่รู้จักนะครับต้องขออภัยจริงๆใครที่เป็นแฟนมวยรู้จักรายละเอียดของนักมวยท่านนี้นะครับคอมเมนต์บอกแอดไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะฮะโดยไฟต์นี้ครับเป็นการชกกันในพิกัดน้ำหนัก 60 กิโลกรัมชิงเงินรางวัล1 ล้านเรียวหรือคิดเป็นเงินไทยนะครับที่ประมาณ 8,200 บาทอันนี้คือเงินรางวัลของคู่เอกเลยนะครับดูเหมือนว่าสปอนเซอร์นี่จะขี้เติดนิดนึงนะฮะนี่ขนาดคู่เอกของรายการนะครับก็ได้แค่ 8,000 กว่าเท่านั้นเองนะฮะทีนี้เรามาดูในเรื่องของรายละเอียดการชกบ้างครับมวยคู่นี้อย่างที่แอดบอกไปนะครับชกกันในพิกัด 70 กิโลกรัมโดยเริ่มไฟชกนะครับนักมวยทั้งคู่นะครับก็ออกอาวุธอย่างเชิงกันนะครับเป็นส่วนใหญ่แต่ที่แอดแปลกใจก็คือมวยกัมพูชาเนี่ยเวลาเขาออกหมัดนะครับหมัดจะไม่ค่อยเป็นหมัดตรงนะครับจะเป็นหมัดเหมือนกับหมัดเวียงเวียงมากกว่านะครับแล้วก็สิ่งที่นักมวยกัมพูชาหลายคนที่แอดสังเกตมานะครับเขาจะพยายามใช้ศอกตรงมากกว่าใช้การเตะหรือใช้กำปั้นในการน็อกคู่ต่อสู้นะครับในยกแรกก็จะเป็นการหยั่งเชิงกันครับจดจดจ้องจ้องไม่ค่อยจะได้ออกอาวุธมากนักอย่างมากก็จะเป็นการถีบกันมากกว่าเริ่มยกที่2ครับนักมวยไทยอย่างแสนศักดิ์เงินนะครับเป็นฝ่ายขยับเดินเข้าหาแต่ก็มีบางจังหวะนะครับที่นักมวยของกัมพูชาอย่างลีจำเริญเนี่ยนะครับเดินสลับตัดเข้ามาบ้างแต่ได้ไม่นานแสนศักดิ์เงินก็พลิกเหลี่ยมมวยได้ครับแล้วก็เป็นฝ่ายเดินเข้าหาอีกนะครับในยกที่2จะสลับกันอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีการผลัดกันออกอาวุธนะครับทั้งเตะบ้างชกบ้างแต่ไฮไลท์ของคู่นี้ครับมาอยู่ที่ยกที่3ครับพอเข้ายกที่3นักมวยทั้ง2ฝ่ายก็ออกอาวุธกันมากขึ้นนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝ่ายของแสนศักดิ์เงินที่เดินเข้าไปออกอาวุธมากกว่านะครับเป็นการเดินเข้าหาส่วนลีจำเริญก็ถอยบ้างถีบบ้างนะครับจังหวะแรกนะครับที่เป็นไฮไลท์ของไฟต์นี้ก็คือการเตะของแสนศักดิ์เงินนะครับแล้วลีจำเริญเนี่ยใช้แขนรับเจ้าตัวก็คงจะรู้สึกแป๊บๆเริ่มรู้สึกเจ็บแล้วนะครับในจังหวะนี้แอดมองว่ากระดูกเขาน่าจะเริ่มเดาะแล้วคือเริ่มมีรอยร้าวในกระดูกแล้วนะครับแต่เจ้าตัวนั้นไม่ยอมหยุดครับกรรมการถามว่าชกไหวไหมเจ้าตัวบอกว่ายังชกไหวนะครับทั้งที่แขนเนี่ยค่อนข้างจะห้อยแล้วยกมือยกหมัดแทบจะไม่ขึ้นแล้วนะครับแสนศักดิ์เงินเห็นโอกาสครับไม่ยอมปล่อยให้โอกาสหลุดลอยเจ้าตัวก็เดินเข้าหาหนักยิ่งกว่าเดิมนะครับสุดท้าย มาถึงจังหวะเผด็จศึกนะครับแสนศักดิ์เงินจะเตะเข้าไปที่ลำตัวของลีจำเริญลีจำเริญใช้แขนข้างที่เจ็บออกมารับแข้งของแสนศักดิ์เงินผลปรากฏว่าเจ้าตัวชกต่อไม่ไหวกรรมการนับครบ10นะครับแล้วก็ยุติการชกไปนะครับฝั่งของแสนศักดิ์เงินเองก็เข้าไปขอโทษลีจำเริญเพื่อแสดงน้ำใจนักกีฬานะครับก็อย่างที่แอดได้บอกไปนะครับคู่นี้เป็นคู่เอกครับแล้วก็มีการมอบเงินรางวัลกัน1ล้านเรียวนะครับหรือเป็นเงิน 8,000 กว่าบาทนะฮะหลังจากไฟชกไฟนี้นะครับทาง Facebook ของลีจำเริญเองก็ได้ออกมาโพสต์นะครับบอกว่าจากการชกในวันนี้ทำให้ฉันแขนหักและเขาก็โพสต์ภาพของฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับที่เป็นภาพของแขนของเขาที่กระดูกหักแล้วก็แขนที่ดามเฟือกอยู่นะครับในส่วนของสื่อมวยกัมพูชาอย่าง25 Sport เองก็ได้ออกมาโพสต์เช่นกันนะครับบอกว่าลีจำเริญชกวันนี้กับนักมวยไทยจนเขาแขนหักมันจบทุกอย่างแล้วหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของพวกเขากันนะครับว่าเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับการแข่งขันในไฟนี้แล้วก็เรื่องที่ลีจำเริญแขนหักบ้างนะครับโดยท่านแรกเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายหรอกที่พวกเขาจะเตะมาที่แขนพวกเขานั้นรู้จุดอ่อนของพวกเราเป็นอย่างดีคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าต้องพักอย่างน้อย1 ปีหรืออาจจะไม่มีโอกาสกลับมาได้เลยเสียดายมากเป็นนักมวยที่เก่งแต่ก็ยังโดนแบบนี้ได้คอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่ามันน่าเศร้ามากคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าอวสานแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพักอย่างน้อย 2-3 ปีละถึงจะได้กลับมาชกอีกคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเสียใจจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าขอให้หายเร็วๆนะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการรักษาในโรงพยาบาลใช้เงินเกือบ 1,000 ดอลลาร์แล้วก็อาจจะต้องผ่าใส่เหล็กอีกใช้เวลานานเลยกว่าจะเอาเหล็กออกโดนเตะนิดๆหน่อยๆแต่ก็มองดูออกแล้วล่ะว่าสู้ไม่ได้การป้องกันตัวจากการเตะนี่แหละคือปัญหาขอให้หายไวๆนะพี่ชายคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าน่าจะหยุดตั้งแต่รู้สึกเจ็บในครั้งแรกแล้วขอให้หายไวๆนะคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าฉันเสียใจมากและรู้สึกเจ็บแทนเธอคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเขาทำงานหนักเพื่อศิลปะการต่อสู้ของเราคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าหายไวๆนะพักผ่อนดูแลตัวเองให้เยอะๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพยายามต่อไปนะฉันรู้ว่ามันเจ็บมากฉันก็เคยเป็นนั่นละที่ทำให้ฉันเข้าใจในความรู้สึกคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าทำไมไทยไม่อยู่ในดินแดนของพวกเขาส่งตัวเขากลับไปหลังจากนั้นก็มีผู้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาบอกว่าส่งพวกเขาไปเวทีอื่นดีกว่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้เขาบอกว่านี่หรือที่บอกว่าผลไม้กำลังเติบโต คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าพวกเราหาผู้เล่นที่มีชื่อเสียงไปแข่งขันดีกว่าจะดีไหมคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันยิ่งดูยิ่งรู้สึกแปลกใจเขาน่าจะหมายถึงตอนที่โดนเตะแล้วรู้สึกเจ็บครั้งแรกทำไมไม่หยุดนั่นแหละนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าพวกเขาเหมือนไม่เคยโดนเตะเลยหรือไม่เคยฝึกใช้เท้าเลยใช่ไหมการฝึกนั้นยังไม่ถึงขั้นคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าไม่โดนน็อกมานานแล้วตอนนี้จำเริญดูเหมือนว่าจะหนักกว่าทุกครั้งคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเศร้าจังลีจำเริญคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านักมวยไทยนี่แย่มากคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าดีนะที่ไม่โดนเตะหักที่จุดอื่นคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่านี่หรือการต่อสู้ไม่ต่างอะไรกับขี้เลยคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่ามันจบแล้วนักมวยไทยคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ารวยแล้วครับนะ1 ล้านเรียวนะฮะ 8,000 กว่าบาทนะรวยแล้วครับนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าบางคนก็มาดูมวยแต่สังเกตหลายๆคนน่าจะมาอ่านแค่คอมเมนต์ก่อนชกนี่โหโพสเชียร์กันแบบเต็มไปหมดเลยนะครับมีทั้งดอกไม้มีทั้งแข้งขาหมัดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับโพสภาพกันนะครับสุดท้ายพอนักมวยตัวเองโดนน็อกก็เงียบกริบนะครับสำหรับชาวกัมพูชานะฮะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโอ้เกือบตายคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันมองดูแล้วนักมวยกางเกงแดงเกือบจะฉี่เต็มกางเกงครับและนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชานะครับเกี่ยวกับนักมวยแชมป์ของกัมพูชาซึ่งครองเข็มขัดถึง2เส้นอย่างลีจำเริญนะครับซึ่งถูกนักมวยไทยที่มีชื่อว่าแสนศักดิ์เงินสิทธิ์หอมไกลเตะจนแขนหักนะครับและนี่ก็เป็นการชกในคู่เอกซึ่งได้รับเงินรางวัลไปถึง1ล้านเรียวคิดเป็นเงินไทยแล้ว 8,200 บาทนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ลีจำเริญหายไวๆนะครับวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ